จมขึ้นกันนะเบิ่งเด้อตะไคร้
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพี่น้องพบเพาะกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือน
บางเทื่อเฮานับผัด เป็นเจ็ดสิบสามกับจักเฮาตาลายเพราะว่า
อันนับลายพ่นได้บางในขโจมขึ้นแล้วนี่นะ
เท่าไรแล้วได้เท่าไรแล้ว
คนเขาพอเถาพี่น้องเอ้ย
ได้สิบ สิบสอบ
ปั่นเขารอบสุดท้าย
โอแม่นแล้วทำให้ก็อย่างเมื่อ
ได้แปดสิบสามสอบพี่น้องเอ้ย
หางในนี่นะสิบสอง
กะตอนเช้ากับแม่น้องเดือนมาเกี่ยวซอยพี่น้องมาตอนแรกแม่น้องเดือนเอาลูกมานำมีผู้เอาลูกให้ ให้พ่อน้องเดือนเฮ็ดเวียกแทนเนาะคนเขาคนน้ำซอยพ่อเฒ่า
ไอ้มอดคือบ่มาโยก
ไอ้มาพนังเบิ่งบ่
ถอกทั้งถอกทั้งหัวมันนะ
พ่อน้องเดือนก็สู้ตายพี่น้อง
กูได้สิเป็นคนของนะถอกทั้งหัว สบายดีพี่น้อง
หลักถ่ายบ่
ได้หนูหน่อยไปทางไหนนะ
เศร้า เอาเศร้าพ่อบ่
สอง
พ่อบ่ตะไคร้เศร้า เอาขึ้นรถมันก็ไปไปได้ได้โหลด เศร้าเอ็ดบ่
อันนี้สอบ แต่แปดสิบปลาย
เอาอีกบ่ เศร้าเอ็ดน้องก็เศร้าเอ็ด
มาหลุมเรียบร้อยเบิด
มีแล้ว เอารถไทยก็เจ้ากัน
อารมณ์นี่ใช้ได้หรือเดียว กูเรียบร้อยเรียบ
พ่อบ่ตะไคร้
ยืมยืมนะเด้อรถไถ
พอเนาะ
เอาทำไมวันนี้
เพราะว่า เออนั่นแหละยังว่าน่ะ โอ้ยเสียตีนเบิกเนาะ เอาใส่เกียร์ไว้ตะไคร้
อันนั้น ใครถอกทั้งหัวเด้อใคร เจ็บคอโควิด
เดี๋ยวสิเขาไปถอดเนาะ
เออคือถอดก็ได้ว่าซะ
เออเอาหมดก็ได้
ได้บ่ยากบ่ยาก
ไปโจมขึ้นเหล้าเฮ้ย
ว่ายว่ายว่าย
มาลูกเอ้ยรถกันนักพอแห้งเลยเจ้าสองคนก็ร้อยโลเลย
สบายดีพี่น้อง
ไอ้สอบ เอ้มันหัวร้อนเนี่ย
คนเขาแหละพอสิกินผู้ชายเอ้า
เอาเอาเอารถรถเฮ้ยรถรถจอย
บาตาเสลากซาจ่อยเขากองเพื่องเลยพี่น้อง
แลนกันมากันรถจะเสีย
เอ้า เอ้า
ไปเที่ยวไรกันนะบอยจะเอารถมาตัวน่ะ
<laughs>
มันมีแต่คนเมื่อยมันละแบกบ่ได้
รวมเบิดจักสอบเลยไม่เท่า
เขาจะเอาจากสอบ สี่สอบ ห้อยแปดสิบปลาย
สามรอบ
เพื่อนกระสอบอยู่
ฮะ ใครจะสอบใหม่
น้องเดือน สบายดีป่ะลุงลูกล่ะ
ไปที่ป่าลุงขอที่ดำส่งน้องเดือนนะลูกขอไปสู้กัน สวัสดีปะลูกไหมลูก สวัสดีป่าลุง
เพิ่นก็อยากขึ้นน้องดากะ
กระสอบลาวมันบอกคือกระสอบเฮาให้เราเปลี่ยนเอารถ
อ้าย ป้านน้องดา อย่าเห็นน้องลูกล่ะ ว้าน้องมันดาดขึ้นกระสอบข้าว เยอะดูลูกเยอะเยอะ เยอะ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  เยอะเยอะ
อยู่ใช่บัว
บาด
ถามเขาโลดอยากตอบก็ตอบคอน้ำเขา
ขอตอกขอตอก
เออ
งานต่อมดต้านั่น
เออ
สาวสาวจอยเพิ่นขอต่อกระตอกให้แหน่กว่า
ต่อแล้วโอ้ยไม่ต่อหักแล้ว ต่อขาต่อแข้งเนาะ
เอาไอ้ดุยสิเมื่อละติ
ไป
มาไปกินปลาบุกเต
ไอ้ดุย สิเมื่อละติ เอา บ่ทากินข้าวติ
อาบ่ได้เงินเด้
โอ้เมื่อเลย กูกินน้ำเขาตียังไง
มื้อนี้หมอเว้าอยู่ว่าหมอสิบ่ได้เมื่อค่ำหมอว่ามีมีหยังบ่จ๊ะเว้าอยู่แต่คนเขา
ไปใช่อีกว่ามันยอกเข้าได้
ปาดพื้นจืด
โอ้ยเบิ่งสิแก้ส่งไอ้มินนี่ ร้อยร้อยร้อย ตกแกเลย
ลินกล้องข่าวแต่ยังน้อยดอก
แก้ส่ง
อีพอพลาดข่าวอ่ะ
แก้ส่งไอ้มิน
น้องด้าเยอะเยอะลูกเยอะเยอะ
ด่ามือเดียว
เยอะเยอะ เยอะเยอะ
เห็นแล้วบ่เพิ่นเลยหน่อย
ปาดน้องเดือนน้องมิ้นน้องด้าพี่น้อง ปาดโธ่ มึนแม่เฒ่าบ่ให้ <laughs> อย่าเอ้ยเจ็บเด้อลูก เฮาอะกระสอบสิบ่พอพัดเรือ
พอแล้วซื้อมาใหม่ค่ะ
เออ น้องเดือนออกลูกหลานน้องเดือน ป้าน้องดาก็อยากลิ้น เยอะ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 
ทางใดเนาะแนะนำเนาะ
เอาไปแล้วรถหนึ่งพี่น้องรถที่สองกำลังมา
หมูได้พอทั้งหมู
ไม่ใช่ว่าเฮาบ่แห้งอีกแล้ว
รถที่สองพี่น้อง ใส่ได้รถจักสอบนี่
เฮ้ยเฮ้ยคือหัวโหลดเลย ไอ้ยา แก้วแก้ว
สามสอบ
เรื่องในเรื่อง
สี่สอบห้าสอบ หกสอบ
มาเออ สู้ได้น้องมัดเด้อ อะไรเฮ้ย
เจ็ดสอบไปแม่เดือนไปนะแม่เฒ่า
หามนี่นะมันบอกมันบอกเขาทาแล้วแมน มันบอกเขาทาแล้วหามนั่นนะเอาผู้เดียวเลยนะ
แปดสอบ เก้าสอบ
แจ๋วแจ๋ว
สิบ
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
เออ
สิบเอ็ด
อยู่เด้อ เฮามือน่ะเอาสามเหรียญเลยเนี่ย จนน่ะก้นเกือบตกไปเลยเพราะกันใส่เฉยมือน่ะ
สิบสอง
เออตัวนี้แตกเลยนะสนนี่
สิบสาม สิบสี่
ไอ้เนี่ยอยู่เฮือนมันดีอยู่ ของเฮาเมื่อน่ะเฮาการใจยันหอดเฮือนกับบ่แห้ง เฮือนมันน่ะพุ่งออกขึ้นมาพุ่ง <laughs> น็อตแต่ละโต้น่ะบ่มีอันดีจักจังน็อต
หนังอยู่เพื่อนโหลดก็ล้านตาย
แม่นเสี่ยวผมไปทำกันสองคนน่ะกั้นใจอยู่จังหวะมือน่ะ ยันเฮือนรถแตกทะลุภูพายอ่ะ ใส่แล้วนะคือมือน่ะนะเออ เออ
เดี๋ยวนี้
พอดอัดขนาดเลยครับ สุดยอดสุดยอด ได้อยู่ประมาณอีกอีกรถหนึ่ง รถหนึ่งสองรถถูกจ้ะ มันเขาที่หนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้ามาไหมลูก
โมเมนต์ ประจำการตั้งแต่มือแรก
ใช้ได้เศร้ากว่าสอบพี่น้อง
แต่มือแรกลงเกี่ยว
สุดยอดบ่มอดนี่
มือนี้ก็เป็นมือสรุปพ้นมือสุดท้ายแล้ว อ่าสู่ไปเรื่อยๆนะปะลุงเอ้ย
น้อยมัน
ว่า ปั่นชอบปั่นซอยย่อซอยนี่แหละ
เป็นไง ได้อีกเยอะนะ
จะได้เราต้องย่อ
ป้าโท สามเที่ยวใช่ไหมแล้วบ่นี่
เกือบจะ มาพุ่นแน่นอน
ป้าดได้เศร้ากว่าสอบ
ไอ้อยู่ที่รถแข็งอยู่ นี่ก็ได้เพื่อนเนาะ
อีกมิแต่อีกอยู่เรื่อยเปิ้งประเสียนอยากไว้ภาษากว่าเก่าบ่จัก
มาตั้งหัวแล้วนะ วัดนะมือนะเอาตั้งหัวเฉย
โอ้เป็นยากไม่ใช่หรอกจ้า
อ่าเจ้า
เที่ยวมาสั่น
เออ
พอแล้วเนาะ
พอป่ะ
พอน้องเดือนสู่ตาย นี่อุ้มไปน้ำ
มา สูงมาเลย พันคาย โลเท่าไหร่ โอ้ขอโทษด้วยเก็บไว้ขายเดือนหกก่อน โอ้ยเอาไว้กินที่หนาเธอบ่เห็นหน้าแล้วก่อน เอาไว้กินที่หนา ราคาให้กระตกลงบ่
อ้าพี่น้อง เขาไม่เท่ายังบ่เคิงเหล้าอยู่ แล้วเป็นน้ำเหล้าใหญ่บ่
ถ้ากินเพิ่มน่ะบุญให้พ่อเพิ่มกินเองจ้ะ
มอดมอด คือผู้ได้เสียบคอ
อ้าว เฮ็ดใหม่ด้วยแบบเก่านะ
ดูนะ
เชิญเชิญเชิญ
โอ้ยเจ้าว่าแห้งโพดมันลูกนี้ เอาครับ
เชิญบ่เชิญผิดคนบ่ป้านว่าก้นติดอัน ยางพาราเอาโลด <laughs>
ลุยลุยลุย
เข้าไปพอตรงนั้นย่อเข้าไปนี่ มาขึ้นมา ฮะ
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเข้าไป
อ่าโอ้
ห้าวกันจังวะอะไร
คืออยู่ สองสามสอบพีทคืออยู่
แก้วเออ แต่ว่าสามสอบไปละห้วย
อ่าอ่าเริ่มแผ่วแล้ว
ลอยอยู่เด้อ
อย่าแผ่วอย่าแผ่ว
แห้วอะไรให้นะนะ
เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้
เท่ละน้องเลยว่าอยู่นะ
เต็มร้อยเต็มดินนะพี่จัก
อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อ
โอ้ยไปกินถอย
ลาแล้วพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะกับสบายดี